สวัสดีครับ อยู่กับช่อง joeAI นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนศรีนครินทร์นะครับ มาทำคลิปเปิดค่าการมองเห็นหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับ <laughs> ก็จะมาลงคลิปสักหนึ่งคลิปนะครับ ให้ดูบรรยากาศในการเดินทางนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ถนนศรีนครินทร์ครับ มุ่งหน้าเทพรักษ์นะครับผม นี่ครับดูครับโอ้โห รถติดมากครับ ช่วงนี้ต้นเดือน คนก็เอารถออกมาใช้เยอะครับโอ้ยง่วงนอนแล้วหิวก็หิวง่วงก็ง่วงโอ้ยไม่ไหวมะเนี่ยไหวมะเนี่ยไหวมะเนี่ย ทั้งหิวทั้งง่วงนะครับ ทำคลิปเปิดค่าการมองเห็นหน่อยครับ ช่อง joeAI Channel ศูนย์สอง นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดเลิฟให้ด้วยนะครับ ช่อง joeAI Channel ศูนย์สอง ครับผม ตอนนี้ก็ให้รับชมบรรยากาศในการเดินทางครับ รถเยอะมากเลยครับ พี่น้อง ติดเยอะมากเลย ติดสนั่นเลย ให้ดูการเดินทางครับ โอ้โห ช่วงนี้รถจะเยอะนิดนึง เพราะว่าเป็นช่วงต้นเดือนครับ เพราะว่ารถนี่ถ้าไม่วิ่งก็ เดี๋ยวก็ซีลรั่วอะไรรั่วนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ทำงาน ไม่ได้ทำงานมันก็จะ ไม่รั่วมีซึม แต่ถ้าเราขับ ทุกวันเนี่ยมันก็จะไม่เป็นไรนะฮะ รถ อันนี้พูดถึงรถนะครับ ถ้าเราจอดนานๆบางทีหนูกัดสายไฟบ้างอะไรบ้างโอ้เยอะแยะ แต่ถ้าเราวิ่งทุกวันเขาก็จะ ไม่ค่อยเสียหรอกครับ ถ้าเสียเราก็จะรู้แต่นานๆเราขับทีนึงเนี่ยมันก็จะจะรู้ว่าโอ้ เหนื่อยเหมือนกันครับเหนื่อยเหนื่อย กว่าจะได้เงินเขา ต้อง รถติด แต่ก็ต้องทำนะครับ โอ้มีรถไฟฟ้าข้างบนนะครับรถไฟฟ้านู่นเห็นไหมวิ่งไปแล้วนู่นแล้วนู่น คนมองไม่เห็นหรอกอันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ถนน ศรีนครินทร์นะครับขาออกมุ่งหน้าบางนาเทพารักษ์ ไปทางโน้นนะครับตอนนี้อยู่ที่หัวหมากครับผม พระรามเก้าลงมาก็จะมาหัวหมากนะครับ ติดมากครับกระดึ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 บนะครับมันจะติดช่วงนี้แล้วมันเป็นคอขวดนะครับ อะไร เหยียบอะไรก็ไม่รู้นะ อะไรไม่รู้มันดังโก้งเก้งโก้งเก้งนะครับ นี่ก็ถือนะฮะถือเอา ถือให้ชมบรรยากาศจะได้แบบว่า สุดยอดนะบรรยากาศแล้ว ตกกลางคืนมาก็จะมีกับอากาศเย็นๆนิดนึงแต่ว่าแอร์เราหนาวผ่อนแอร์หน่อย แอร์เราหนาวนี่เองครับแอร์หนาวแอร์หนาวครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นแอร์พอลิงนะครับผม ทุกคนหิวข้าวแล้ว ว่าจะไม่กินข้าวเย็นว่าจะกินผลไม้ไหวปะไม่น่าไหวหรอกดูแล้ว หิวอะ ทนไม่ไหว หิวอะหิวอะ ฟังฟัง ตอนนี้เราลงอุโมงค์แล้วนะครับทุกคนให้ดูอุโมงค์นะครับพัฒนาการนะครับอุโมงค์นะครับ อ๋อมันไปเป็นได้ไงครับเมืองไทยอุโมงค์เยอะแยะเลยครับเดี๋ยวนี้ มันจะคล้ายๆกับ ญี่ปุ่นนะครับ ข้างล่างเป็นอุโมงค์ข้างบนเป็นรถไฟฟ้า ให้ดูบรรยากาศนะครับทุกท่าน ขึ้นอุโมงค์มาแล้วครับ ปวดแขนแล้วครับตอนนี้ ได้กี่นาทีแล้วนะครับ เราจะเอาสักแปดนาทีจะได้หรือเปล่า ปวดแขน สู้กันไปครับ ห้านาทีเองนะครับ ปวดแขนแล้วทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับผม ฝากกดติดตามช่อง joeA2ชาแนล ศูนย์สอง ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดเลิฟให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ